วันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดชุมพร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ภายใต้แนวคิด แรงงานพันธุ์ดีช่วยชีวีเพื่อนมนุษย์ โดยมีนายสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดงาน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การบริจาคโลหิตให้สภากาชาดไทย และการมอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว ให้กับสถานประกอบกิจการที่มีการจัดสวัสดิการ แรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย ผู้ประกอบการ นายจ้าง ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ได้รับบริจาคโลหิตจำนวน สองหมื่นเจ็ดร้อย ซีซี
หนึ่งคนให้ หลายคนรับ